Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผม Lego ชุดยาน X-Men แต่เป็น lego จีนค่าย SY นะครับผม นี่เลย rare มาก ๆ นะบอกเลยชุดนี้ SY รหัสคือ number SY สามศูนย์แปด ถ้าเป็นเลโก้แท้มันจะเป็นรหัสนี้ออกมาเกือบ สิบ ปีแล้วนะ เลโก้เริ่มต้นผลิตเนี่ย พวก Marvel เนี่ย ตอนนั้นปี สองพันสิบสอง สิบ ปีที่แล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุด X-Men เคยบอกไปตอนรีวิว Minifigures น่าจะเป็นชุดที่ สาม นะ ที่ออกมาชุดแรกจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ ชุดที่ สอง จะเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เออ ประมาณนี้แหละ แต่อันนี้เป็นชุดที่อยากได้มากที่สุด เพราะว่าผมเก็บยาน Marvel ของแท้ไม่ต้องพูดถึงหาไม่ได้แล้วนะครับผม ยากมากๆ แล้วก็โชคดีที่ไปได้ของ SY มา พอเห็นเป็น SY ยิ่งรีบจัดเลยนะ เพราะว่าคุณภาพมันก็โอเคแล้วแหละ นอกจากที่อยากจะได้ยาน X-Men แล้วเนี่ย ในชุดเนี้ยคืออยากได้ทุกอย่างทุกองค์ประกอบเลย ปกติแล้วซื้อเลโก้ยกกล่องมา บางทีอยากจะอยากได้แค่ตัว minifigure ไม่ได้อยากได้ตัวยานตัวบ้านตัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยอยากได้ทุกอันเลยนะ บอกแล้วว่า หนึ่ง คือยาน สอง เจ้า mech ที่เป็น Sentinel นะครับ ได้ตัวนี้ด้วย แล้วก็ minifigure ทั้ง สี่ ตัวเลย เจ๋งมากๆ Wolverine Storm Cyclops แล้วก็ Magneto นะครับผม หายากทั้ง สี่ ตัวเลยนะ สี่ ตัวนี้ แต่ตัวที่ทำให้สาเหตุตามหาเนี่ยคือ cyclops cyclops หายากมากตัวนี้ แล้วเขาบอกว่ามันต้องยกกล่องอันนี้แหละ ก็เลยบอกมีใครมีจัดมาเลยนะ แล้วก็เลยได้มันมา เจ๋ง เจ๋งในที่สุดก็ได้มาแล้วอันนี้ ใครที่อยากได้ก็ลองตามหาดูนะ อาจจะยังพอมีคนเก็บเอาไว้แล้วปล่อยออกมาก็ได้นะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวไปไลฟ์สดต่อเนี่ยที่ YouTube นี่แหละ คอนเทนต์ต่อไปคุยไปนะครับ น่าจะไม่นานมากนะเซตนี้ แต่ตรงเนี้ยรอแป๊บเดียวเลย เดี๋ยววาร์ปมาให้ดูเลย แต่แดนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับเซตยาน X-Men จาก SY สามศูนย์แปดนั่นเอง ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบหก ชิ้นนะครับ ปกติถ้าต่อจริงๆเนี่ยใช้เวลานะ เต็มที่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วไม่ถึงด้วยนะ แต่ต่อไปคุยไปไลฟ์สดบน YouTube นะครับผมก็คุยไปโม้ไปตามเรื่องราวประสาของผมนั่นแหละก็ สอง ชั่วโมง นะสนุกดีเพลินๆนะครับก็มีหลายคนเข้ามาคุยเล่นกันวันนั้นนะสนุกใครที่ยังไม่เคยเข้ามานะรอดูตอนผมโพสต์บอกว่าวันนี้จะไลฟ์สดนะต่อไปคุยไปต่อเซตไหนชุดไหนก็เข้ามาคุยกันได้นะมันดีนะคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้นะนักสะสมเลโก้แท้แล้วก็จีนนะเล่นได้หมดความสุขสนุกนะครับสวยมากชุดนี้ไม่ผิดหวังเลยนะต่อเสร็จแล้วอย่างที่บอกว่า SY นะก็คือยี่ห้อที่แบบว่าบอกเลยหลายๆคนพูดว่าคือยี่ห้อที่ดีที่สุดสำหรับเลโก้จีนวัสดุพลาสติกนุ่มต่อไม่เจ็บมือนะครับยานก็สวยงามนะครับสำหรับ X-Men นะตอนต่อก็มีน้องๆหาข้อมูลมาบอกกันให้ว่ามันมีชื่อว่า xjet blackbird อ่า xjet blackbird นะครับกับยานลำนี้แล้วก็เจ้า Sentinel เนี่ยชุดนี้บอกแล้วว่าแรนะคนที่เข้ามาดูบอกโหหลายคนอยากได้ชุดนี้มากเพราะว่ามันหายากมากจริงๆนะครับสิบกว่าปีแล้ว Sentinel ก็เท่ดีเป็น mech ตัวเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เหมือนพวก mech armor รุ่นใหม่ๆนะสมัยนี้ที่เป็นตัวใหญ่ๆก็ถือว่าเจ๋งดีนะส่วน minifigure สี่ตัวที่อยากได้สวยทุกตัวว้าวกว่าที่คิดเลยนะผมมี magneto แล้วตัวนี้แต่กลายเป็นว่าเป็นนะงานคนละเรื่องเลยสกรีนมาคนละแบบเลยนะครับมีหมวกมีผมมาเปลี่ยนให้พระคุมเดี๋ยวจะนะ insert ให้ดูกันใกล้ๆ wolverine ก็สกรีนมาชัดเจนรอบตัวมีผมแล้วก็หมวกหน้ากากมาให้ด้วยสวยมากๆนะครับ Storm สวยเลยสกรีนทั้งหน้าทั้งตัวสวย cyclops ตัวที่อยากได้ก็คือว้าวเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้แหละลูกเล่น cyclops ตัวนี้ที่คนเอามาเล่นกันก็คือจับมันทำเป็นเหมือนว่า cyclops นี่แบบนี้ปล่อยแสงเลเซอร์ออกมาจากตาแต่ความจริงเราต้องเอาสีแดงเอาสีแดงจาก Sentinel เนี่ยมาใส่เออแต่มันเหลือสีน้ำเงินอันนึงพอดีนะจากยานยานใส่ได้สองอันยิงกระสุนอันนี้ออกได้ด้วยนะครับสวยงาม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 ครับเซตนี้นะครับใครอยากได้ลองไปตั้งรับตามหาดูนะพ่อค้าอาจจะมีเก็บเอาไว้ซุ่มซุ่มนะครับก็ลองดูผมได้มาในราคาห้าร้อยบาทก็มิตรภาพราคาน่ารักนะลองดูนะราคาหลักประมาณนี้แหละจัดกันนะอาจจะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันหายากเรื่อยๆอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเดี๋ยวดูว่าลูกเล่นของยานมีเล่นอะไรได้บ้างแล้วก็ minifigure กับ Sentinel นะครับจากชุดนี้ SY สามศูนย์แปด มาดูเจ้า Sentinel ก่อนเลยครับผมก็โอเคเลยนะเป็นเหมือน mech ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนนิ้วนะขยับได้นะครับผมหัวก็เป็นชิ้นส่วนมาสกรีนลงมาเลยแบบนี้ก็สวยดีนะน่ารักดีนะบอจอยแขนขาขยับไหล่ก็ได้จัดท่าได้นะครับก็เล่นสนุกสนุกได้เลยกับเจ้า Sentinel ตัวนี้ Figure ครับทีละตัวเลยนี่คือ Storm นะครับผ้าคลุมมาแบบนี้นะใส่ที่คอแล้วก็ที่แขนสองข้าง สไตล์ของเธอเลย สวยงามครับ สกรีนมาชัดเจน X-Men โลโก้มีตัวสายฟ้าปล่อยพลังมาให้แบบนี้ น่าจะเป็นสกรีนมาหน้าเดียวนะครับ fig สมัยก่อน สิบ กว่าปีแล้วยังไม่มีการสกรีนสองหน้านะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อมากับ Wolverine ตัวนี้นี่เลยสวยงามสกรีนหน้าหลัง แล้วก็มีผมหน้าเดียว ใส่หมวกหน้ากาก Wolverine กลายเป็นแบบนี้ นี่เลยตัวนี้ เพิ่มเข้ามาในคอลเลกชัน Wolverine ไปเลย Magneto ครับผม มีผ้าคลุมสีแดงมาให้ ด้านหลังมีสกรีนมานิดหน่อยนะ แล้วเขาก็ให้ชิ้นส่วน part ทำเป็นเหมือนยานของ Magneto ด้วย หน้าตาโกรธโมโหมันเลยนะ แล้วก็มีผมเป็นเวอร์ชั่นตอนแก่และผมงอกมา และแน่นอนไฮไลท์เลยก็คือหมวกของ Magneto นี่ นี่ไง Professor X ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว และตัวสุดท้ายกับเจ้า cyclops ฟูนี่เลยครับตัวที่อยากได้ทำให้จัดเซตนี้มากับ cyclops ตัวนี้สวยงาม อย่างที่บอกว่าตัวนี้หาซื้อแยกยากมากๆนะครับ ไม่มีขายด้วย ใครอยากได้ต้องหาเซตนี้แหละ ถึงจะได้เจ้า cyclops ตัวนี้ และกับ xjet Blackbird ครับผม ลำใหญ่ใช้ได้นะครับ นี่เลยเต็มมือเลยนะครับ แบบนี้ ยานสีน้ำเงิน ไฮไลท์เลยที่สวยชอบเจ็ตข้างหลังนี่เลยไอพ่นนะครับ เท่เลยชิ้นนี้เป็น part พิเศษนะ เป็นเจ็ตมาเลยกลมๆแบบนี้ แล้วก็มีตรงนี้ขยับได้ข้อต่อนิดนึงครับ ปรับปีกได้หางเสือนิดนึงอ่ะแบบนี้ แล้วก็มีตรงนี้โยกโยกได้หน่อยหนึ่งข้างล่างนะครับ มีปีกทั้งหมดข้างละสามแล้วก็มีตัวนี้เลยปืนสามารถยกพับออกมาได้แบบนี้ พับเก็บ แล้วก็ยิงได้นี่เลยกดยิงอ่ะเนี่ยกระสุนกระเด็นก็เลยล็อกเอาไว้ก่อน นี่นะครับ ข้างหลังตรงนี้เปิดได้ แบบนี้มีสองที่นั่งนั่งประชุมกัน มีกล่องเก็บเครื่องมืออยู่ข้างใน แล้วก็ตรงข้างหน้านี้เป็นเหมือนกระจกคนบังคับยานอีกสองที่นั่งแบบนี้นะครับ นั่งได้สี่คนก็ครบ minifig สี่ตัวพอดีเลย อ่าก็เจ๋งดี คอลเลกชันเพิ่มเรายาน Marvel อีกหนึ่งลำครบแก๊ง ปุ๊ฟปุ๊ฟ ก็ได้เพิ่มมาอีกแล้วนะครับกับยานแล้วก็คอลเลกชัน minifigure X-Men ที่ ten cave นะครับผม ใครสนใจก็อย่างที่บอกลองไปตั้งรับตามหากันดูนะเซตนี้ น่าสะสมน่าเก็บมากๆเลยครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับกับ ten cave House of Toys.